สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าปู่ย่าตายายท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Uke Uke Cast Gaming กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ไม่ได้ cast เกมนะ จะมาคุยกันเรื่องทำไมคลิปวันนี้ไม่ลงนะฮะ <laughs> ก็คือตัดไม่ทันนะฮะ คืออาจจะขี้เกียจนะ โทษตัวเองอะพี่ขี้เกียจเองนะครับ ก็เลยทำให้คลิปไม่ออกมานะครับ แต่ว่าถ้าใครรออยู่นั้นก็ไม่นานนี้แน่นอนนะครับ คือพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้มีคลิปให้ดูกันแน่นอนนะฮะ แต่ว่าวันนี้ก็ขออภัยจริงๆนะฮะ ก็แต่ว่ามีคลิปให้ดูกันเรื่อยๆแน่นอน อาจจะวันเว้นวัน 2-3 วันคลิปอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าพี่ก็เปิดเรียนซัมเมอร์แล้วนะ <laughs> ได้หยุดแค่อาทิตย์เดียวเองนะฮะ ส่วนประมาณกลางๆอาทิตย์นี้นะฮะ หรือปลายๆอาทิตย์นี้แหละ พี่จะไปภูเก็ตกับพี่ขวัญนะครับ ก็สัญญานะจะเอาภาพเอาอะไรสนุกๆมาให้น้องๆได้ดูกันใน channel แน่นอนนั่นเองนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จู้